สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอน พอๆกับซ่องน้องอ้ำคือเก่าพี่น้องยามเศร้าๆบรรยากาศตอนนี้ก็โอ้ย เป็นตาอยากตุ่มผมเลย
สบายดีพี่น้องมาเกี่ยวข่าวนำกันเด้อ
จ้าแม่นางนุ่นพี่น้อง <laughs> ได้ได้
ข่าวกันนอนปั้นคนขี้เหลานะ
<laughs> บอกว่าเลยคนขี้เหล้า คนขี้เหล้า ล้มเลยในตอนนี้ก็ได้ ลุกบ่ได้ มื้อนี้ก็ลมวอยวอย แต่เฮา เกี่ยวข้าวเนาะก็ ย่านฝนคือกันพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่ก็ลินเบิดมื้อ มื้อนี้จักสิแดดจักสิฝน ยังบ่ทันรู้จักเนาะแต่ว่าข้าวเฮานี่มันล้มลงหลายแล้วพี่น้อง แต่เฮาก็ พยายามเกี่ยวเกี่ยวก็เกี่ยวเป็นเกี่ยวประดับเอาพี่น้อง คำบ่เกี่ยวประดับผัดบ่ได้เนาะยัน มันออกเงาะคาต้นแด ออกเงาะคาพรแดก็เลยเกี่ยวประดับเอาเนาะพี่น้องเนาะ ในนี่เกี่ยวข้าว แล้วก็มีแม่น้องนุ่นนี่ น้องมวยแล้วก็ เฒ่าแม่เนาะพี่น้อง เพราะว่า จ้า เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวในตอน ตอนเช้า ก่อนเพิ่นไปเวียกไปงานของเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็วัน จันทร์ไผก็ติดธุระพี่น้องน้องมวยก็ไปโรงเรียน อยู่นี่มีแต่ แม่น้องนุ่นนี่แหละบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง เอาลูกพี่น้อง <laughs> ค่ะน้องนุ่นบ่ได้ไปไสแหละ ค่ะต้มหมูน้อย คือสิได้เกี่ยวแต่ตอนเช้าเนาะ ตอนเที่ยงเฮาก็ ตอนสวยๆมาเฮาก็คือสิบ่ได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้อง เอาง่ายๆก็คือเกี่ยวให้มันหมด ข้าวล้ม เพราะว่าก็บ่หลายดอกข้าวล้มก็เนาะ หัดเกี่ยวคนเดียวก็ประมาณสองหรือสามชั่วโมงพุ่นละ แล้วบ่สองหรือสามชั่วโมงนี่แม่น้องนุ่น
กูมันโลกนะ
ตัวมันล้ม
บุส่งสิแล้วคันทีเดียว
<laughs> ต้นนี้ยังไข่มันเป็นหนาไปพี่น้อง แต่โต๊ะขางแม่น้องนุ่น มันกวนไปกวนมาพี่น้องเอ้ย เนาะ คือแบบแบบนั้นหั่นก็กวนไปกวนมาบ่ฮู้ลายเลย เนาะคือให้ให้ลุ่มก็คือการกวน กวนเฮาต้องได้เกี่ยวเทื่อละลำเนาะพี่น้อง อันนี้ยังไข่อยู่มัน มันไปเป็นแล้วแหละเฮาเกี่ยวเป็นเหงาเอาเนาะพี่น้อง ข้าวเฮานี่ก็สุกหลายแล้ว เนาะ เริ่มสุก หลายแล้ว แต่คนเกี่ยวบ่มี <laughs> เฮ็ดจังใดล่ะฮะนี่ เนาะตอนดำน่ะหลายคนอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าหลายคนโฮมกันก็คือมันบ่แม่นยาม เข้าโรงเรียน เนาะ มันก็เลยหลายคนดำ เพราะว่าเฮาพักโรงเรียนเนาะ มันดำหลายคน ปัญญามเกี่ยวเลยผัดเข้าโรงเรียนเนาะเปิดโรงเรียนแล้วก็ มันบ่มีผู้เกี่ยวบัดนี้ เฮ็ดจังใด มันก็ได้สุกคาต้นแบบนี้แหล้วเนาะพี่น้อง อืม สรุปว่าสลับไปสลับมาเนาะต้นเขาในบ่อนเจ้าเกี่ยวนะเนาะแม่นางนุ่น น้องมวยพี่น้อง เกี่ยวเขาไว้ จุ่มน้ำนั่นก็มีของฝนบ่ได้ขยะเม็ดเนาะ มันก็มีน้ำ เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพ ขนาดเลย นี่แหละเพิ่นว่าน้ำเต็มแต่ปูปลาเพิ่นว่าหน้าเต็มแต่ห่วงข้าว แม่นความเพิ่นอะไร มีแต่ห่วงข้าวบัดยามมันล่มแห้งแต๊ก สิเป็นงอกพุ่น พร้อม ลมอ้วน มันก็เลย หมุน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 ใส่กันเลย อ้วนใส่กันเลย โอ้ย โพดโพมโหฬารพวก เอาแท้เอาว่า เอาจนน้องมัวเจ็บแอวเลย ลงมาวังใดนี่เพิ่นว่าจมเจ็บแอวแล้ว หมาพี่น้อง บ่แม่นอัน อีหยังดอกเนาะ มันยุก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  มาน้องอามเองพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาไปเลาะทางนั้นพี่น้อง เนาะ สิพาพี่พาน้องเลาะให้เลาะหน้าบ้านนี้พี่น้องเอ้ย เนาะเบิ่งเขาล่มก็เมื่อยเบิ่งแล้วเนาะมันบ่ไปทางใดจักเถื่อ เลาะหน้าแล้วจังสิมาเกี่ยวเนาะพี่น้อง เพราะว่า คันบ่เกี่ยวมื้อนี้ก็สงสัยสิออกงอกค่ะนะ โอ้ย คันตัดก็ตัดบ่ได้เนาะพี่น้อง อืม แต่จริงแล้วนะมัน สุกนะจนก่อยไปแล้วแถวนั้นจนถบห่วงนะพี่น้องเอ้ย แถวทางนั้นนะ แต่ เขาก็ลงมือเกี่ยวตั้งแต่ดนแล้วแต่ว่า ฝนตกเขาก็เลยโจะเนาะพี่น้อง นั่นแหละ เขาล่ม ให้นี่แค่นี้มันบ่หลาย โอ้ยห่วงนี่สะออนเลยพี่น้องเอ้ย ห่วงเขา ทั้งยาว ทั้งห่วงใหญ่ ห่วงเขา แต่เฮ็ดจังใดล่ะ มันบ่มีผู้เกี่ยว มันหง่อยเลยบ้านนี่นะ ตะเพื่องนากันตัดกับพี่น้องเลย สะออนอยู่ ทางนี้กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ย อีกสองทิศ อันนี้คือซีเมนต์เขาดำทีโพด ก็เขาจนสองบ่สอด มันงามหลาย โอ้ ทางนี้ ยังเขียวอยู่ คือซีเมนต์ แล้วซุ่มนั่น อ้าวลงโตนซุ่มนี่เลย เขาอันนี้เขาเอิ้นเขาเตี้ยเขาเตี้ยดำพี่น้อง ถ้าเบิ่งหมากเบิ่งห่วงตัวนี้อีกมันสิเป็นจังใด นะ เขากำลังเริ่มออกผัดฝนมาตกห่ำ จักสิลุบจักสิบ่ลุบ ทางนี้แห้งคักพี่น้องเอ้ย น้ำก็จงเล่งอยู่ ออกงอก เกิดลูก ก้อนเกี้ยวนั่นน่ะ เขามีแต่เขาแนวเดียวนะพี่น้อง แถวนี้มันอยากเป็นดอกเลาพี่น้องคล้ายๆคือมันเค็ม ลักษณะคือมันเค็มนี่แหละ <coughs> พี่น้องครับบ่ว่าลายยายห่าง เขาสิได้อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ น้องอันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งส้ม ข้าวนาเนาะพี่น้อง ขอให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา แล้วก็ ส่งใจไปให้ผู้ที่ มีภัย น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ ปลอดภัยทุกๆคนทุกๆท่านเนาะให้ระมัดระวังนำกันพี่น้องเอ้ย เหตุใดระยามมันเนาะ ธรรมชาติ บ่มีภัยปั้นแต่งขึ้นมาเองได้เนาะ คือลมพายุแบบนี้แหละฝน เนาะ ก็ให้ รักษาเนาะพี่น้องเนาะ วัตถุสิ่งของของไผของเรา กะคลิปนี้พอกันสำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี